จริงจังเวอร์อ่ะ โอเคอ่ะเอาวันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับพี่ๆเขาก่อนเลยลูก
ครับ อ๋อครับก็ร่วมแสดงความยินดีกับพี่จิมมี่แล้วก็พี่ซีมากๆนะครับ ที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ชาเขียวฮอกไกโดเนี่ยครับรสชาติ
เออ
กลิ่นฮอกไกโด
เออ
อ่ะเขาฮอกไกโด
เอองานแรกเลยไหมงานแรกเลยไหมหรือว่า
อันนี้อันนี้ผมสัมครั้งแรกเลยครับอันนี้
สองครั้งแรก
เออใช่แล้วก็สัมเดี่ยวด้วยก็เลยก็เลยแบบตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรจะลึกๆลูกหายใจลึก
ตื่นเต้น
ค่อย
เออ
ตื่นเต้น
ไปแล้วค่อยๆถามกันไป
เป็นไงบ้างพอซีรีส์มันจบไปเนาะหลายๆคนแฟนๆแบบก็
ครับครับ อ่า
เขาเรียกนะเปิดวาร์ปเออ
ใช่
อ๋อ
อยากรู้จักเรามากขึ้นเป็นยังไงบ้าง
เขารักในตัวฮาร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเรา
เฮ้ยรู้สึกรู้สึกดีใจมากครับดีใจที่แฟนๆชอบครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบหายเหนื่อยอ่ะเวลาเปิดไปในทวิตแล้วแบบมีคนเขียนชมเราเยอะๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็อยากขอบคุณแฟนๆมากๆครับ
นี่ เออ
เอาครับ
กลับมาลูก กลับมาลูก เออจริงๆอะซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างคะเพราะมันเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหมลูก
อ๋อแบบ ให้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับว่าแบบว่าออกกองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แบบว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นเป็นยังไงการทำงานร่วมกับคนอื่น
อืม
ก็อยากขอบคุณพี่เจมส์กับพี่โพสครับ ที่แบบ
อืม
คอยช่วยเวลาผมแบบไม่เข้าใจบทต่างๆ นี้พี่เขาก็จะช่วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็อยากขอบคุณมาก
ขอบคุณไหมคะบ้านหลังนี้
ๆเฮ้ยอบอุ่นอบอุ่นครับอบอุ่นมากๆครับ
มีอยากมีซิงเกิลบ้างไหมพี่ๆเขามีซิงเกิลกันหมดแล้วเรา
เฮ้ยก็อยากอยากครับอยาก ก็ตอนนี้ก็ซุ่มเรียนร้องเพลงอยู่อ่าก็ทุกคนต้องต้องรอดูครับว่าผมจะมีหรือเปล่า
อ่า จริงๆถ้าเราให้เลือกแนวเพลงที่อยากจะออก
แนวเพลงเหรอครับ
เออ
ก็อยากแบบว่าสนุกสนุกครับเหมือนพี่เจมีไนน์อะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องแรปไหมต้องแรปเหมือนในคอนเสิร์ตไหม
ฮะแรปเหมือนในคอนเสิร์ตแล้ว
แปดใบ
เฮ้ยได้นะได้ได้ได้ครับ
เออ ไม่ติดเลย
ไม่ติดครับให้ทำอะไรทำได้หมดครับนี่
เออ นี่แต่ในแต่ในคอนเสิร์ตเราก็โหเสียงกรี๊ด
พร้อมครับพร้อม
เออ
โอ้ย
ดังกระหึ่มเลยนะเออ
เอ้ย ก็เขินเขินมากอ่ะ
เกิน
เขินครับ
เออสั่นไหมสั่นไหมขึ้นเวทีใหญ่เลยนะ
เออ เออก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากอยู่หลังเวทีแบบก็ก็มีมีสั่นอยู่ครับ แบบว่าแรกๆอ่ะวันแรกแบบตื่นเต้นมากๆครับ
อืม
ใช่ แต่พอแบบเจอแฟนคลับอะไรอย่างงี้ก็เริ่มเริ่มชินแล้วเริ่มชิน
อ่าแต่เราแฟนคลับเราก็แบบเขาเรียกนะตามส่องแฮชแท็กอะไรเยอะแยะเหมือนกันนะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
มีชื่อด้อมไหมยังเนี่ย
มีชื่อด้อมหรือยังกำลังคิดอยู่ครับ ก็แบบ
เออ
จะมีใครช่วยคิดได้ไหมครับ
ได้เนี่ยบอกแฟนคลับเลยเออ
แบบว่าไอ้ก็แฟนแฟนคลับช่วยช่วยกันคิดได้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อด้อม
เออจริงๆเราชอบอะไรอ่ะเผื่อแฟนคลับจะได้เป็นเลฟในการตั้ง
ชอบอะไรเหรอครับ
เออ
ชอบแฟนคลับทุกคนเลย
อุ๊ยเอาแล้วอย่างงี้จะตั้งชื่อแฟนคลับว่าอะไร
ฮะ หืมตั้งชื่อแฟนคลับว่า
แฟนคลับเหรอ เออ
อืมอะไรดีนะ อืม ด้อม ด้อมด้อมด้อม ด้อมเอ่อเอ่อลูกเจี๊ยบแล้วกัน
ลูกเจี๊ยบเหรอทำไมทำไมทำไมถึง
เออใช่เพราะว่ามันน่ารักดีไงผมผมชอบลูกเจี๊ยบ
อ่า
ไม่มีอะไรผมแค่ชอบไปเฉยนั่นแหละ
เออแต่แต่โอเคไหมถ้าเป็นแฟนอยากตั้งชื่อด้อมเราเป็นด้อมลูกเจี๊ยบ
อ่ะโอเคครับโอเค
โอเคเลย
โอเคเลยโอเคเลย
<laughs> โอเคเลยไม่มีปัญหา
ค่อยๆคิดได้
ไปได้ลูก
ชื่อด้อมเราค่อยๆคิดได้เรามีเวลา
เอออ่ะหลังจากนี้ค่ะมีผลงานอะไรยังไงบ้างลูก
ก็ เร็วๆนี้ก็อาจจะมีครับก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับว่า part ต่อไปผมจะมีอะไรก็บอกเยอะไม่ได้ครับแต่ว่าก็จะเป็น
เออ เอออ่ะโอเคครับ อ่ะอินเสิร์ตไว้ก่อน ตอบเก่งนะ